You are hearing what we share on Soundmary Book T U เรื่องราวแสนอบอุ่น สิบสอง เรื่อง ที่จะช่วยเยียวยาหัวใจคุณให้หอมกรุ่นเหมือนโกโก้ยามเช้า สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง คุณกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนธันวาคม Joy to the World ใน อี พี ที่ แปดสิบเก้า นี้นะคะ เราจะมาอบอุ่นหัวใจด้วยเรื่องสั้นกลิ่นอายของโกโก้กันค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า โกโก้อุ่นๆ กับคุณในวันพฤหัส หนังสือเล่มนี้ถูกตีพิมพ์ใหม่โดยปรับปรุงเนื้อหาขนาดใหญ่จากต้นฉบับเดิม คือรวมเรื่องสั้น ทเวลฟ์ Color Pastel ซึ่งตีพิมพ์ในเว็บไซต์ทางการของนิตยสารแจกฟรีในซิดนีย์ชื่อว่าจาปาราเรียค่ะ ลักษณะการเล่าเรื่องของเล่มนี้จะคล้ายๆกับเรื่องชาเขียวอุ่นๆกับคุณในวันจันทร์ ตรงที่ตัวละครที่ปรากฏในเรื่องสั้นแต่ละบทจะกลายเป็นตัวเอกในเรื่องถัดไปค่ะ ทุกเรื่องเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับ Marble Cafe ไม่โดยตรงก็มีการกล่าวถึงห่างๆค่ะ ที่ Marble Cafe นี้นะคะก็จะมีบริกรหนุ่มหนึ่งคน ชื่อวาตารุคุง และมีชายสูงอายุผู้มีไฝตรงหน้าผากอันโดดเด่นเป็นเจ้าของร้าน รู้จักกันในชื่อของมาสเตอร์ค่ะ ซึ่งในเรื่องชาเขียวอุ่นๆ ก็มีจุดเริ่มต้นที่คาเฟ่แห่งนี้เช่นกัน จะเรียกว่าเป็นอีกจักรวาลของ Marble Cafe ก็ว่าได้ค่ะ ไม่แน่นะคะ อนาคตอาจจะมีกาแฟอุ่นๆกับคุณในวันอาทิตย์ หรือว่าชานมอุ่นๆกับคุณในวันเสาร์ออกมาก็ได้ค่ะ จริงๆแล้วเครื่องดื่มก็เป็นตัวบอกเป็นนัยๆนะคะ ว่าเรื่องราวจะออกมาเป็นแบบไหน อย่างเรื่องชาเขียวเนี่ยเนื้อเรื่องก็จะมีความขมๆดราม่า แต่สุดท้ายนะคะ ตัวละครจะตกผลึกอะไรบางอย่าง และเดินหน้ากับชีวิตของตัวเองต่อไปได้ จุดต่างของทั้งสองเล่มนะคะ จะอยู่ที่วิธีการเล่าเรื่อง เล่มโกโก้นี้นะคะ แต่ละเรื่องราวจะมีสีมาเกี่ยวข้องกับตัวเอกด้วย เช่นเรื่องไข่ม้วนชวนเครียด หรือว่าเยลโล่โตเกียวนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ผู้เป็น working woman ที่ต้องมารับหน้าที่รับส่ง ทำข้าวกล่องให้ลูกชายแทนสามีของเธอ ที่ปกติจะเป็นคนดูแลลูกและรับผิดชอบงานบ้านทุกอย่างเอง เนื่องจากเธอไม่ถนัดทำงานบ้านเอาซะเลย จึงอาสาเป็นคนหาเงินเข้าบ้านแทน ซึ่งสามีของเธอก็เต็มใจกับบทบาทพ่อบ้านและการเลี้ยงลูกค่ะ จะว่าไปก็ดูเป็นเรื่องที่หาได้ยากในโลกของความเป็นจริงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น บทบาทหน้าที่นี้จะสลับกันตามค่านิยมของสังคม คิดว่าจุดนี้เนี่ยแสดงให้เห็นแนวคิดที่เปิดกว้างของผู้เขียนว่า บทบาทในครอบครัวไม่ได้จำกัดด้วยเพศค่ะ มากันที่เรื่องบทที่เป็นที่มาของชื่อหนังสือกันสักหน่อยค่ะ บทนี้มีชื่อว่าวันพฤหัสต้องดื่มโกโก้ บราวน์ โตเกียว แค่ชื่อเรื่องก็พอจะเดาออกกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เชื่อมโยงกับตัวเอกต้องเป็นสีน้ำตาลแน่ๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือสีของโกโก้นั่นเอง บทนี้เนี่ยจะพูดถึงหญิงสาวที่ชอบมาดื่มโกโก้ที่ Marble Cafe เป็นประจำในวันพฤหัส บริกรหนุ่มวาตารุคุงก็แอบปลื้มหญิงสาวคนนี้อยู่เงียบๆ ส่วนใหญ่เธอมักอ่านและเขียน airmail เป็นข้อความภาษาอังกฤษยืดยาว บางครั้งก็อ่านพ็อกเก็ตบุ๊กภาษาอังกฤษ ดูเหมือนเธอกำลังส่งจดหมายถึงใครบางคนในต่างแดน ไม่รู้ว่าเป็นคนรักหรือเปล่า วาตารุคุงนะคะ รู้ดีว่าการแอบชอบลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควร บทสนทนาของทั้งคู่จึงมีแค่การรับส่งออเดอร์ชำระเงินเท่านั้นค่ะ การได้ทำโกโก้ที่แสนอร่อยให้เธอดื่มนั้นคงเป็นทั้งหมดที่เขาสามารถทำเพื่อเธอได้แล้ว แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้บทสนทนาของทั้งคู่ยาวขึ้น เรื่องราวจะมีดีเทลอย่างไรนะคะ บรรณารักษ์เฟย์ขออุบไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปตามอ่านต่อในเล่มค่ะ บอกได้เลยว่ามันช่างอบอุ่นหัวใจตามธีมเรื่องนั้นแหละค่ะ บรรยากาศเล่มนี้อาจจะไม่ได้หนักและชวนให้ตระหนักคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างเท่าเล่มชาเขียวนะคะ แต่ทุกเรื่องเนี่ยจะมีความอบอุ่น ได้เห็นตัวละครส่งต่อสิ่งดีๆให้กันและกันค่ะ บรรณารักษ์เฟย์ก็หวังว่าโกโก้เล่มนี้จะช่วยเยียวยาหัวใจของเพื่อนๆได้นะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับหนังสือเรื่องโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัส เขียนโดยคุณมิจิโกะอาโอยามะ แปลโดยคุณธนพลศักดิ์สมุทรานันท์นี่ก็เป็นเล่มที่สองนะคะของผู้แต่งท่านนี้ที่หอสมุดยกมารีวิวค่ะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องสั้นแนวนี้นะคะ แนะนำให้แวะไปฟังใน อี พี ที่ แปดสิบหก ชาเขียวอุ่นๆกับคุณในวันจันทร์ ประกอบการตัดสินใจก่อนอ่านได้นะคะ ในส่วนตัวเล่มนะคะ มีขนาดกระทัดรัด พกพาง่าย เอาไปอ่านระหว่างจิบโกโก้ได้สบายๆเลยค่ะ แต่ระวังอย่าทำหนังสือเปื้อนนะคะ การออกแบบปกเหมือนกับเล่มชาเขียวเลยค่ะเป็นการจัดวางเครื่องดื่มรวมกับสิ่งของและโมเดลคนจิ๋ว ให้ดูเหมือนกำลังอยู่ในเมือง ดูน่ารักเชียวค่ะ ย้ำรายละเอียดหนังสืออีกครั้งนะคะ หนังสือเรื่องโกโก้อุ่นๆกับคุณในวันพฤหัส เลขหมู่ นบ ออ่าง หกเจ็ดเจ็ดสาม มมเก้าสอง ทธงสามสาม สองห้าหกสี่ พร้อมให้บริการแล้วที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ที่ฝั่งท่าพระจันทร์ส่วนฝั่งรังสิตนะคะ สามารถยืมได้ที่หอสมุดป่วยอึ้งภากรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไป ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกับ อี พี หน้าค่ะ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ